สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมืาอนี้มาพบกับซองซอคือมิซิโน่คือเก่าจ้าแล,ล้วก็มาพบกับน้องธงกำลังเผาถ่านเนาะน้องธงกำลังสิมาซอยเอื้อยสาหยิบกระสอบถ่านสวัสดีทั้น้องพงษ์เนาะมันี้น้องพงษ์ผมมีโอกาสมาทางนี้น้องก็เลยแบบเอ่อมาซอยเอื้อยสาหยิบกระสอบถ่าน ลองกระสีเก่าเก่เนาะจะมือได้ผนสีได้ลงมืออันเสร็จของเฟิร์พี่น้องกันอีกโดนบ่อนอกเราบม่ได้โดนไปได้หรอกตอนนี้ก็ยังแบบสั่งใหม่พอดีเลอถ้าเราสั่งใหม่มาโดยมาฮัตไปก่อนเนาะมาฮัตยิบไปก่อนตอนสบายดีเด้อทางนั้นสบายดีโดยเนาะมันนี่ก็คือมากันหลายคนพอสมควรพี่น้องโอ้ทางนั้นกันได้ปวดต้องลาย ออนโพดโพบสลายูกทางนั้นก็ได้สะวานใจบอกซื้อห้องยากเลยสาวตะวันสาวตะวันเนาะทางโก่ขึ้นเชนูเนาะบ่อตะวันเป็นทางไหนเลยอพาร์ตเมนบ่อตะวันเนาะบ่าวเวียงอุ่นบ่าวเวียงเนาะแล้วก็บ่าววงเดือนเนาะมันนี่ป๊อปไปเนาะป๊าดสมาแดดแท้นี่แดดโพดโพอันนี้บ่ายสองโมงไปแล้วมั้งนี่เนาะฝนตกได้ยังเบิร์กองนพี่น้องเอ้ยเบิ่งบร์ง น้องทงกำลังยิบกระเป๋าถ่านซอยเอเกซาดิพี่นอ้องบอกไว้บอไว้คอยข้าวห่มก็นเด้อแดดแห้งอะไรเราบรไ่ได้บ่ได้สบายดีพ่อแม่พี่น้องบนสุขุทกคนเมนีสกึมพามาเบิ่งสาวเกซาเผาถ่านบ่เคยมาจากเถื่อแถวนี้มาเบิงเพิ่นกำลังเผาถ่านเก็บถ่า,านบูเก็บแล้วหรือย,อยังกำลังสีหดถ่าน อาบุเคยมาจะเขื่อนแถวขังแรกได้นี่บ่าเวียงเคยมาอยู่บ่สบายดีเอเกซาสบายดีโอ้ยบังแน่กเพาถือมาแล้วเพิ่นถือมาให้พิษเพิ่นถือกาเพเจอยไม่ให้เจ้านะเขาตัอกินเพื่นอเสียแต่กระดูกอ่ะบอกฮะกาแฟอันที่เจ้าเคยกินผันลืมผินจะไปพิษไม่ยังกินเนี่ยฮะต้มมีอืมต้งมีด้วยถ้ากินเขาเที่ยงบ่ดิ จะใส่ย ER yeah. um, ังนะใส่ท <j> ุกอย่างผักบุ้งโอ้ใส่ผักบุ้งผักบุ้งคืออ้ายบุ้งพิเศษยังเก็ดกินยังกันนะต้มมีตามมาหาเพื่อนหอดหมอกเขาถ่านแต่เสร็จผู้กำลังเพื่อกำลังอันนี้จะกำลังขดถานมันเศร้านะมีอะไรกำลังได้จ็กสอบแล้วไอ้ไอ้นี่เคยเกษาระกำลังขดถ่านพี่น้องเอ้ยผู้นี่ผู้วิธีชีวิตเพิ่น น่าจ uh, oh, so okay. ็คสอบเลยเอ้เกษาร์ใช่ทำเงินะโอ้สอบสุดได้ขายนี่ฮะเดี๋ยวได้หลายพันเติบได้นหนิใช่ขึ้นไดข่าวว่าได้ละเบินลูกว่ะเอาลูกมาเรียงไงเขาเอาซื้อๆสนออ๋อผุ่มในขักอะไรขักคักพี่น้องเอ้ยตรงนี้พ่อเป็นยันขนาดได้พี่น้องเอ้ยมีการดีเป็นพรดรามพอดี แม ich mein u u? ่นบอสไลเฮ้ใ huh. ห้แล hey! oh. <laughs> ้วแม่สไลาลเราจับกาแฟไม่จับจับกาแฟจอยมาแหมกาจอยไอ้มาห้คนนีได้ช่วกินเต็มกระดูกแล้วไม่ได้ไข่นหรอบอ่ยบอสบายไขโแต่ห้ามมอ้ะแล้วโอ้พอนจะเป็นยังสิเรคอยทุงแตงโอ้ ทัว่วพักผ่อนเนี่ยใครเนี่ยแล้วบ่ออะไร่อเออนังว่า,วาเห็ดง่ายเนาะอันน่ะเสาสาวางเพื่อเห็ดคือเห็ดง่ายท่าน,นี้เน,ะนา,านนะแม่นภูมในพี่นอ้องเตาทานเพิ่น เห็ดคักเห็แบบง่ายง่ายสบายสบายแต่ใครเอาไปเห็ดนี่ก็คือสิบวันอดอกซาวลายาบางเลยบริกินเฮานี่แมนข่าอร่อยก่อนนี่าแล้วบอกากับยังมี ันนี้บ่เนี้ยข้าวต้มข้าวข้าวขาวีเ็นวันข้าวมข้าวเนาะเอยใส่ปลาบ่เล้นบ่ปาบ่เลีสอบหนึ่งสามสิบนับมึงได้จากสอบสว่างสามสิบแ่งอยู่ได้ะสิบสอสิบสอกบสามเซน ไม่นด้ไ่ได้่ไา้จักแสนได้จักแสนว่ะเจ้าตันบลึเมือไรสิบสองสอบสิบสอบก็สามแสนสามแสนหกสิบพันโอ้แม่บาวลาวเห็นบัเป็นซ้ำบ่าวลาวเคยเผายูุ่บทันฮะบ่เคย บอกเลยอาจารย์หัจัจแต่ยูทูบเนาะเห็ดแต่ยูทูบไมคิดว่าจะเห็ดยู่บอต่อไปห <c oughs> น้าชิจาหน้าชิจาเห็ดเนาะหน้าชิจาเห็ดเอาโมเมนคิดไว้อยู่ไดยไว่าสิบไปเผาถ่านบ่หรือว่าจังไดถ้ามีใหม่กัเผาเห็ดยูว่าได,ได้ดีอยู่ได้เงนินเนาะไปสอบหนึ่งทะเลก็บไอ้กีซ่า สอบมามชแล้วว่าด๋นนะโอ้โต้ขักแล้วหักแล้วนี้สลายสว่างขักแล้วนี่าานคะเอาเมือแม่จะสอบอยู่ในเคือนเจ้าดังเงียม,มีคนเอามาหาเทาลัคโหลดคาประจำเคยมาทั้ง<ม>

ตัวนี้ยังพันใหม่เลยพี่น้องตัวนี้ทานใหม่มาแล้วแน่นบ่นี่นี่อดีตเก่าเบาเวียงหรืบ้านี่เมนอยูสบายดีเลยเกษาโอ้ยสบายดีอันป้าเจ้านี้บ่ตัวนี้นาะดอวยอันนั้นอันหนามันมันมันสีบัเป็นแท่งคืออันเตาปีเนาะมันต่างกันอะไรบ่เวียงต่างอยู่มันมูนอันนี้เตาปีมันแต่ ของเขาเห็ดเป็นเตาอบเนาะมันจะเป็นแห้งท่โคนนี้เตาผีกับเตาอบว่ะทีพอเคยหาได้ยินแต่นี่เออนี่เตาผีอันนี้เตาผีเขาเอานาะโคนอันนี้เนาะเวียนอันเตาผีกับเตาอบแตกต่างกันแนวอดลเตาอบกับเตาผีแตกต่างอ้าวเตาอบกสิกันตึงเล้เพราะว่าแต่เป็นเตาเตาอบนี่มันจะเป็นหน่วยเป็นลูกเนาะอันนี้เพิ่นเตาผีนี่เพิ่นก็จะเอาขี้ดื้อยขี้หยังปุ๊บทับคอนไม้ไปเลยชื่อ ้นมาเมือี่พี่นเยเดียได้วเนาะเก่งเนาะนี่ปลายกึอยากลองนิบมงบอตรายอยากลองมสนัดวเวียงเนะิพพิเดนเนาะเป็นนิพิเดนจีเกย่างนิพพิษนะยิ้มวงามนิพเปขายได้ตรงนิพงามอืมัวาผักกะลังเห็ดกินพี่นาะยกลังเห็ดกินต้มมีกินเผาต้มมีัวหัวไข่เนาะต้มมีต้มมีะเบีย กินทองใบหยกอันนั้นเป็นตูปกระตูปตะกี้เออซาเคยอยู่ี่แมนบอกโอ้แล้วเพิ่นกะเพิ่นกับไปอยู่หมู่บ้านสายบุญนะพี่น้องได้เฮอนลังไหม่ลังงามแบบนี้อันนี้กระตูปกระตูปน้องลาตีตัวนี้

่วนานันบบางทีนี่เอ้เกซาเรากะกำลังยิบขานเนาะพี่น้องเตรียมสิไปขายเพื่อจะได้ประมาณสิบสิบสองส่อเป็นเงินกับ <3, 6. S 1> สามเซนหกสามเซนหกกับตีเป็นเงินไทยกับประมาณหกร้อยหกร้อยห้าสิบบาทเนาะตีไปคร่าวๆเนาะพี่น้องกะสิพามาบึงอ่ามองเพ่นัวเพกำลังเห็ดกินอยู่ นี่หน้าเป็่นมาโหดขานดินี่โอ้ขักขักยังบวดุกอยู่บะไอ้บางที้นี่อันไปเบิ่งเมียเจ้าร้อันกาลังอันยิบยิบกระสอบทานป๊าปเก่งเดี๋ยวใบใบปั๊บปั๊บเลยนี่กาลังสิซุกคนอี่น้ิยต์มาเบิ่งอ้ยไป่อนท้องกินของอยากแซวกลุ่มก็มาเอากระเพรมาฝากเพื่อนแซวไล่กระจับลงมาพิษโอ้ยแบบบริฝากมาฝากซ้ำ มองนเห็ดอยู่เห็ดกินมองนเผาทานได้ี่นเองเลยเเกซากับอ่ผันกับบิเมนสีขี่านได้เมื่อีเขาบอกดวมาเห็ดกอนบ่ไา่แล้วเลยเงินไตเตรียมสิขึ้นบ่ไม่จะว่าขั้นตอนจะว่ายิงกับสีกับประลโอ้พอฮักบริมากับสองทิศเนาะก็เลยบอิตามว่าวันนีนันสีกับปราลเพรสีกับปลลยิงายหนดน้ำลดผูเป็นสะพานบุลแลลดบอิว พอบริ่เพิ่งจะไปจอบอายเพื่นเนาะอายเพื่นยังแล้วเบียกเพื่นยังบ่แล้วนะพี่น้องเนาะแม่นกะลอดถาเพิ่นมาตัวถาเพิ่นอนสกีเด้เนาะอันรับบุญว่นดอนเนาะตสกีเนาะแต่อ้ายมูมีดินบ่มีดอนอยู่อยู่นี่ก่ะตั้งสิปดปีกัยังอดทนอยู่กันโอ้เนาะโดยโดยมันเึืงขันขึ้นถึงขันนั่นแหละกะอ้ายก็ดีใจเนาะๆดีใจทำไอ้ายแต่ว่า อยากขอเอาแทนเอฟซีทุกๆคนเลยเนาะโดยท่านเดียวอยู่ภายในระดับต่างประเทศเนาะเลี้ยงเงินเลี้ยงซานแล้วภายในเดือนแปดโดยไอซิบูดโอ้โดยเอาอบุญนำกันเนา่อยบวดแทนทุกคนที่ว่าพนผู้พนซื้อดินเสื้อดอนคือจุดนักกิจชุดคือยมแม่หนูวคำสอนนะก่อนเดี๋ยเพอ่์ซิเพอ่์ซิบวชให้เอฟซีหรือว่าจุดอ่าพิเศษก็คืออันยมแม่หนูวคำสอนเนาะโดยเป็นผัว อุปทานคำสู้แล้วก็ดูแลเพิ่นเนาะโดยโดยโดยแทนประคุณเพิ่นโดยโดยกะอุบุญ้ำกันเนาะไอ้บวชนี่สิบวชภายในเดือนแปดโดยไปในสามเดือนเพิ่นเนระจีบวชแม่นพระสิบวชโอ้เสมาบวชแทนคุณเอฟซีคับเอฟซีทั้งหลายในต่างประเทศอืมแล้วกับเมนูซอนผู้อันแม่นูคำสอนแม่นูคำสอนเนาะสเงื่อนไขเนาะคือเพิ่นูเพิ่นซื้อถึงซื้อดอนไขเพิ่น ซื้อดินซื้ออย่างพวรนุ๊บเพื่อนปุ๊บซ้ำเลยอันโมทนาผุดเนาะโดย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 เราก็มาอัปเดตเนาะสิบวชเนาะบวชยุบวัดยุบวัดไอวัดยุบวัดสิบบวชอยู่วัดใหญ่บ่อนอันน้องทงเพิ่นบวชเนาะโดยโอ้เราก็สีได้มาแสดงความยินดีเนาะชาวลายชาววางเนาะโดยโดยชาวยางบทยากวิชาไก่สีแด้มาอยู่เนาะโดยมาอ่าแสดงความยินดีน้ำเพิ่นอบุญน้ำกันเนาะก็สิได้มาซอยเรือเพิ่นมีอย่างก็มาซอยเรือนำใน มาซื้อซอยเพิ่นเนาะโซลายเนาะโดยโดยอาหาวกสิให้ไอ้สมบัติเพิ่นกินข้าวเนาะพี่น้องเพิ่นยังบ่นขี้เขาเที่ยงอยู่โอ้เบิ่งเบิ่งเป็นเปอะไรเห็ดกลัวไข่เด้เพิ่นสิบวัได้เบาลาเว้ยไอ้สมบัติสิบวัฮูู้อะไรปมืออะไรเนาะมือวันที เดือนแปดเพิ่อนมาสิบบวชเมียเพิ่นบมเเียพิ an, ่นบวชแล้วหลังจากที่ขึ้นเฮือนเนาะบวชยังไงบวชแทนพระคุณเพื่อนอย่างนี้สอนยังไม่รู้ว่าสอนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องอุ้ยโอ้โผนถ้าว่าบวมีงเพิ่นใช่ครับ่น้ตะกี้เพิ่นอยู่นี่ได้พี่น้องตอนที่เพิ่นยังบริมีเฮือนเพิ่นอยู่ตูบ้วก็เผราทานก็ถือว่าโชคดีเนาะที่มีเพื่นยังจะดีซื้อดินแล้วก็เฮ็ดเฮือนให้เพิ่น กะเตรียมสีเคิลเ่อนใหม่แล้วตอนนี้เพ่นก็บ,บอกว่าเคอนกัแล้วบุบลอยมาแล้วยังเลยจะทาสีกับยียงสักอย่างนี่แหละบลายถ้าบอลลีพอบอลลออีเพ่นไปอ่าเรียกเรื่องบอเตียงเนาะกะดีใจน้ำอายเพ่นแล้วกะกับเวซาที่ว่ามีเพื่อนใจดีสนับสนุนอุปธรรมคำสู้เพิ่นเนาะหายเพ่นได้มีกามิชานอยู่แวกะดีใจน้ำแหละกะ แสดงความยินดีกับไอ้เ,อเพิ่นถ้าเพิ่นไปบวชแทนพระคุณเอฟซีและกับพูที่อ่าซื่อดินยังให้เพิ่นแหละเพิ่อนมาจากบวชแทนคุณเพิ่นเนาะพี่น้องตอบบุญแทนคุณเอฟซีและกับพูที่ซอยเรือเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจน้ำเพิ่นเนาะแสดงความยินดีหลวงหนาเฮากะถ้ามีโอกาสแค่นี้ยว่า ก็สิมาแสดงความยินดีในเพิ่นเนาะพี่น้องแล้วกันเซาคึ้มก็จะได้จบคลิปไว้สำนี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้่องซาคึมเซโน่หน่เด้อจ้าทุกคนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะทุกคนแล้วก็ซาคึ้มก็จะได้ลาไปก่อนเด้อสบายดี